สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่ปูเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปูเป้จะมาสอนเรื่องทิศหกค่ะ ทิศหกคืออะไร ทิศหกคือบุคคลหกกลุ่มนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสังคมแล้วก็ชีวิตของเรา เริ่มที่กลุ่มแรกเลย ทิศด้านบนนะคะ ทิศด้านบนหมายถึงอะไร หมายถึงพระสงฆ์ค่ะ ต่อมานะคะ ทิศด้านหน้า ทิศด้านหน้าหมายถึงบิดามารดาค่ะ บิดามารดาก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง ทิศด้านหลังนะคะ ด้านหลังสุดเลย ด้านหลังคือภรรยาและบุตรค่ะ ต่อมาค่ะ ทิศด้านขวานะคะ ทิศด้านขวาหมายถึงครูบาอาจารย์ค่ะ ทิศด้านซ้ายค่ะ ทิศด้านซ้ายหมายถึงหมายถึงเพื่อนและมิตรสหายค่ะ แล้วก็ทิศด้านล่างนะคะ ด้านล่างหรือล่างสุดเลย นั่นก็คือบริวารของเรานะคะ บุคคลหกกลุ่มนี้ก็คือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะคะน้องๆ อันนี้คือทิศหกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย